สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะน้ำหวานก็จะมารีวิวนิยายวายที่มีชื่อว่าเรื่องรับจ้างตั้งครรภ์เป็นของนักเขียนที่ชื่อว่า Sweet Garden นะคะเรื่องนี้เนี่ยหาอ่านได้ในธันวลัยและทั้งหมดมีอยู่ประมาณ 28 ตอนจบนะคะเรื่องนี้ครึ่งแรกอ่านฟรีนะคะแต่ว่าที่เหลือก็ต้องใช้กุญแจไม่ก็เหรียญเปิดอ่านนะคะเรียกได้ว่ากว่าน้ำหวานจะอ่านเรื่องนี้จบนะคะเสียหายไปค่อนข้างเยอะกุญแจที่เก็บสะสมมาในธันวลัยของเราก็อันตรธานหายไปเลยค่ะแต่เท่านั้นไม่พอนะคะทุกคนคือน้ำหวานอ่ะก็อ่านอ่านอ่านมาจากนั้นเราก็โอเคเปิดอ่านเปิดอ่านเปิดอ่านจนกุญแจหมดเหลืออีกประมาณ5ตอนนี่แหละมันจะจบนะคะแต่ว่ากุญแจเราหมดแล้วใช่ไหมแล้วดิฉันก็เพิ่งมานึกได้ว่าเฮ้ยทำไมเราไม่ซื้อ e-book นะสุดท้ายนะคะน้ำหวานก็ซื้อ e-book มาอ่านด้วยเหมือนกันก็ยังไงใครที่อยากจะไปอ่านเรื่องนี้นะคะน้ำหวานอยากให้วางแผนล่วงหน้าไว้ว่าคุณจะซื้อกุญแจหรือคุณซื้อ e-book ไปเลยนะคะจะได้ไม่ต้องเสียซ้ำเสียซ้อนแบบน้ำหวานเนาะให้น้ำหวานเรียนรู้ที่จะโง่คนเดียวก็พอนะคะทุกคนหรือว่าใครที่ไม่รู้ว่าจะเป็นแนวตัวเองหรือเปล่าก็ลองไปอ่านครึ่งแรกของเขาก่อนก็ได้นะคะอ่านฟรีในทันไบลค่ะและทั้งนี้ทั้งนั้นถึงแม้ว่าเราจะโง่จริงๆโง่จริงๆโง่จริงๆขนาดไหนนะคะเนื้อเรื่องของเขาแล้วก็เงินที่เราเสียไปเนี่ยถือว่าไม่เสียเปล่านะทุกคนเพราะว่าเรื่องเขาค่อนข้างสนุกเลยทีเดียวเป็นเนื้อเรื่องแนวคลาสสิกนะคะที่เมื่ออ่านก็ต้องชอบอยู่แล้วก็คือมันดีแหละเรื่องมันเริ่มต้นที่มีผู้หญิงคนนึงนะคะไปหาแม่นายเอกบอกว่าอยากให้นายเอกเนี่ยไปเป็นคนอุ้มบุญให้กับลูกชายตัวเองพอลูกชายของผู้หญิงคนนี้นะคะก็คือพระเอกนั่นแหละบอกว่าตัวเองอ่ะชอบผู้ชายถ้าหาผู้ชายที่ท้องได้มาก็จะมีทายาทให้และนายเอกก็ดันเป็นผู้ชายที่ท้องได้นะคะแต่แน่นอนว่าแม่ของนายเอกซึ่งเป็นคนดีนะคะเขาก็ไม่ยอมบอกว่าเดี๋ยวจะถามความเห็นนายเอกก่อนแต่พ่อเลี้ยงหรือว่าพ่อแท้ๆของนายเอกนี่แหละบอกว่าเฮ้ยเอามันไปเลยแล้วก็เอาเงินมาคือพ่อติดเหล้าติดการพนันหรืออะไรเงี้ยสุดท้ายนะคะนายเอกก็ต้องไปอุ้มบุญให้กับพระเอกและคุณนายก็ได้พานายเอกไปเปลี่ยนโฉมแปลงรูปร่างใหม่ซื้อเสื้อผ้าให้ใหม่นะคะในระหว่างที่นายเอกแปลงโฉมอยู่คุณนายก็โทรหาคุณลูกชายนะคะก็คือพระเอกบอกว่าให้รีบกลับมาบ้านนะและพระเอกก็รู้แล้วนะคะว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นพระเอกก็อิดออดไม่อยากกลับแล้วก็ตั้งแง่กับนายเอกทันทีว่าอ๋อที่มาเนี่ยก็คือเห็นแก่เงินนายเอกเป็นคนหน้าเงินงี้ถ้าท้องลูกตัวเองแล้วจะรักลูกตัวเองได้ยังไงรักแต่เงินคงไม่รักลูกหรอกในคืนนั้นพระเอกก็เลยกลับบ้านดึกพอกลับถึงบ้านคุณนายแม่ก็รออยู่เขาก็บอกว่าให้ขึ้นไปนอนกับน้องเลยนะก็ไปนอนกับนายเอกนายเอกที่หลับไปแล้วนะคะในห้องพระเอกเดินเข้าไปเขาก็ตะลึงในความขาวเนียนแต่ว่าพอปลุกนายเอกตื่นนะคะพระเอกของเราก็พูดเหยียดด่าว่านายเอกไป จากนั้นก็บอกว่าจะไม่มีทางทำอะไรนายเอกแน่นอนและทั้งคู่ก็แค่จะนอนด้วยกันเฉยๆแบบนี้นะคะและพอนอนด้วยกันเฉยๆจริงๆนะพระเอกก็เหมือนได้กลิ่นความหอมความละมุนของคนข้างๆก็เลยบังเกิดความฟินขึ้นมานิดๆหน่อยๆนะคะและตัวพระเอกเนี่ยก็เป็นคนปากแข็งฟอร์มจัดคืนนั้นก็เลยไม่ได้เกิด NC หรือว่าไม่ได้เกิดอะไรขึ้นนะวันต่อมาทั้งคู่ก็ได้ใช้เวลาร่วมกันนะคะซึ่งเป็นคำสั่งของนายแม่พระเอกพานายเอกไปซื้อชุดนอนไม่ได้นอนเพื่อที่จะแกล้งนายเอกและในวันเดียวกันนั้นนะคะทั้งคู่ก็ได้เข้าไปในห้องนอนแล้วก็นั่งพูดคุยกันเป็นเหมือนเชิงวิชาการเลยนะของการมีสัมพันธ์พระเอกก็เปิดหนังโป๊ให้นายเอกดูว่าศึกษาอะไรประมาณนี้เพราะนายเอกค่อนข้างบริสุทธิ์ผุดผ่องใสซื่อมากๆนะคะแบบว่ามันดูค่อนข้างเรียวนะคะเพราะว่าคนนึงไม่มีประสบการณ์ใช่ไหมแล้วตอน
Okay.
NC คือสุดท้ายทั้งคู่ได้ NC กันนะคะแล้วตอน NC เนี่ยมัน <laughs> เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันดูเรียวดีอะว่านายเอกไม่รู้จะทำยังไงจริงพระเอกก็บอกหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ลองไปอ่านดูนะคะแต่ว่าในการ NC ครั้งนั้นเนี่ยพระเอกเขาป้องกันนะคะทำให้นายเอกไม่มีทางท้องอยู่แล้วจากนั้นก็มีเหตุการณ์แบบประมาณว่าเพื่อนนายเอกมาหาทั้งคู่แบบสนิทกันก็เลยนั่งซบกันพระเอกก็หึงมีความรู้สึกใดๆมากขึ้นนะคะและก็มี NC กันแล้วก็มีแฟนเก่าพระเอกกลับมาซึ่งแฟนเก่าของพระเอกเป็นผู้หญิงนายเอกก็เลยคิดว่าพระเอกไม่ได้ชอบผู้ชายจริงๆหรอกแล้วอย่างนี้มาตั้งลูกกับตัวเองมาตั้งท้องกับตัวเองสุดท้ายนายเอกก็เลยตัดสินใจว่าอยากออกไปจากพระเอกอยากยกเลิกสัญญานี้แล้วไม่อยากตั้งครรภ์ให้กับพระเอกแล้วเหตุการณ์ก็มีความชุลมุนอยู่นิดๆนะคะสุดท้ายพระเอกนายเอกเขาได้ไปต่างจังหวัดด้วยกันในตอนนี้นะคะพระเอกก็คือโอเคฉันอยากมีลูกกับนายเอกแต่นายเอกฉันไม่อยากมีลูกกับเธอนายเอกก็เลยซื้อยาคุมมานะคะแต่ว่าพระเอกก็ขยัน NC อะไรประมาณนี้แล้วก็เหตุการณ์ตรงนี้ของทั้งคู่เนี่ยก็จะสร้างสัมพันธ์ให้มันเกิดขึ้นโตขึ้นอะไรขึ้นนะถือว่าช่วงนี้เป็นแนวละมุนละมุนนะคะแล้วก็เรื่องโดยรวมเนี่ยเป็นแนวแบบอบอุ่นแล้วก็อาจจะมีดราม่านิดนึงเพราะว่านายเอกเป็นคนคิดมากนะคะชอบคิดซับซ้อนคิดไปนู่นไปนี่คิดลบใดๆก็ตามนะคะสุดท้ายทั้งคู่ก็รักกันแล้วก็มีลูกจบ happy ending นะคะไม่ต้องห่วงแต่ว่ากว่าเขาจะรักกันกว่าจะได้มีลูกนายเอกจะยอมใจอ่อนอะไรยังไงก็ลองไปติดตามกันเองนะยังไงน้ำหวานก็หวังว่าทุกคนจะชอบการรีวิวครั้งนี้นะคะไปละค่ะบ๊ายบาย